อะไรใครชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับ วันนี้มาดูนะครับนี่ครับแหละร้อยนะครับ พอมีตัวนะครับ นะปลานิลไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับ ของชุมชนบ้านสายทหนึ่งใต้ ปลานิล นะครับ กำลัง มุดงมหาอยู่นะ
ตามันใหญ่
แหตาใหญ่ครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่พี่
แปดเซนยังหลุดเลย
ใช่ ตอนนี้ครับเปลี่ยนแหนะครับ เปลี่ยนแห นะครับตาใหญ่เกินไปไม่ได้ปลานะครับเลยเปลี่ยนแหรอดูตัว ตะยวงได้ไหมตะยวง สองตัวครับเอาเรื่อยๆครับเรื่อยๆ นู่นปลากระโดดครับทางนู้น อยู่ใต้บัวใต้นี่แหละจอกแหนนี่แหละปลา โดยโดยห่านยิงปลาด้วยเอ้ย วันเอาห่านยิงปลามาด้วย นะครับแต่ละคนก็ได้ตัวสองตัวนะครับไซส์สวยๆรุ่นฝ่ามือนะครับรุ่นใหญ่ก็มีแต่ยังไม่ค่อยโดนนะครับมีแต่รุ่นฝ่ามือ ครับทางนู้นก็ยัดถุงกระสอบนะครับยัดกระสอบ นะครับ นั่นครับช่างหนึ่งครับแจ๋วพี่สุดยอดมากเรื่อยๆครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆเซียนหนึ่งเซียนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ครอบบัวอยู่นะครับงม นู่นครับทางนู้นก็เอาขึ้นนะครับทางนู้นเอาขึ้นนะครับเสื้อสีเขียว ไปใส่ถุงปุ๋ยอีกแล้วนะครับได้ปลากันทุกคนครับแหละร้อยครับการกุศลนะครับ บ้านสายถนนใต้อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นบ่อด่วนนะครับ โพสต์เมื่อวานนะครับ วานวันนี้เลยนะครับ นะครับแต่ละเซียนแต่ละคนนะครับ ครอบบัว นะครับได้อีกแล้วครับโยนขึ้นมานะครับตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับรุ่นฝ่ามือ ส่วนทางนี้แพก็ได้เรื่อยๆนะครับ จับใส่ถุงเรื่อยๆ
น่าจะอยู่บนแพพุ่น
ไหนครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้สองตัวครับสองตัว นะครับได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆแหหนึ่งร้อยบาทนะครับการกุศล นะครับทำบุญนะครับนะครับอีกแล้วครับเซียนหนึ่ง นะครับปลาใสสวยๆงามๆ นั่นครับได้หลายตัวนะครับในกระชังนะครับหลายตัวมาก ปลาไซรุ่น
ไม่เจนมาตอนไหนเนี่ย
วันครอบบัวนะครับ งมเรื่อยๆ
พี่เอพี่ตากันว่าอะไร
ทางโน้นครับทางโน้นได้แล้วครับทางโน้น นี่ครับกองเชียร์เดินมาดูนะครับมาจากหยดน้ำกรดครับ พี่จวบยายจินนะครับไม่ได้หวานแหนะครับ มาดูนะครับนี่ บุตรหลาน <laughs> ปิดหน้าปิดตาไม่อยากโชว์ตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ
ยังไม่ได้เลย
แหละร้อยนะครับ
อันนี้มะม่วงหวานดิ
นั่นไงเสื้อสีเขียว นี่แหละแกเก็บมะม่วงมา
อันนี้
พี่นพโดนไหมพี่นพ โดนไหมยกมือหน่อยดิโดนไหม โอ้ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วโอ้ ได้แล้วครับ นี่ก็ได้เรื่อยๆนะครับเก็บแต้มเรื่อยๆทีละตัวสองตัวนะครับปลาธรรมชาตินะครับแหละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับนี่ วันนี้ก็ได้หลายตัวแล้วนะครับในกระชังตัวนี้นะครับ
ตาอะไร
ปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่หรือปลาดุกเนาะทางนู้น โอ้ปลาดุกปลาดุกใหญ่ โอ้
ไอ้เบนบอกว่ามันมา
คนน้อยคนน้อย ว่าเนี่ยดึงอ่านไปตรงนี้เลย แม่มึงนี่แหละ
ครับเรื่อยๆได้เรื่อยๆนะครับปลา
ปลาเยอะครับพี่น้อง ใครไม่ได้ปลาเอาเงินคืนนี่
โอ้ยป่าดุยลูกน้องอนุ ป่าดุยลูกน้องเย่กับน้องบัว ยังลูกลองบัวไม่เย่
มาตรงนี้คือไม่นี่ร้อยหนึ่งนี่
คือคือ
พอได้อยู่เนาะ
สามสามกิโลก็คุ้มแล้ว
พอได้อยู่คืออยู่ คุ้มอยู่โอ้นั่นได้แล้วครับขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนั่น
นี่
นะครับกระชังนู้นนะครับขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
สู้อดข้าวเลยนี่
ในกระสอบ
เออบางปูนไหนเจ๊งเมียนไหน
ตาชำอย่าบังเนียงว้าไว้คนสิรุ่น
เมียนบ่
ตาชำ วบ ดูว่าตาชำ ดูอยู่ว่าตัวเล็กน่ะ
ร้านเนี่ยฉันเรียกตาช้า
ว่าในตรู
ตานี่เห็นนะ
ว่า บอยโยบอยโยเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวมะม่วงแม่ล้นเด้อเดี๋ยวช้ำบ่แซ่บแกเก็บ
มันมันมันไม่ช้ำดิมันแข็งดิ อันนี้มะม่วงแข็งดิแต่มันหวานดิ
โอ้ทีนี้ เขาเยอะไหมทีนี้
คงเมียไปไหนเลย ช่วยดิ
เนี่ยประปนเราจับหีจะได้เมื่อแต่ทิ้งขั้วก็เนี่ย
ได้แล้วครับตัวใหญ่ครับนะครับอุ้มไปแล้วครับเสื้อสีน้ำเงิน
จับนะ จับ
ไอ้ท้ายโรฮีโรฮีเนี่ยมันมือฮี ตัวเคยอาจทิ้งขั้วก็เนี่ยนะนู่น
เธอไม่เอาไม้ปักไม้เอาไม้ปัก
ทิ้งขั้วก็เนี่ยนะ ไปจำโยตัวฮีอยู่
จำโยตัวยิง โยตัวแต่ติงขว
เนี่ยไม่รับเสียนะเลย
แต่อันนี้ตกไม่เป็นไรเพราะมันไม่แตกด้วยเพราะมันเอง
โดนแล้วครับตะมีโดนแล้วครับ
โอ้อามี กุบบ้านอ่ะ เมื่อกี้ที่อาจารย์อ่าน
โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว
เมื่อหรอ
ได้เงียบ
ที่ถ้าข้อกติกาที่พ่อช่วยเคลียร์มือ
ได้ครับ
เขาเขาไม่ให้ช่วยกันดิ
<laughs>
ให้ช่วยกันหมด คนเดียวไม่งั้นก็ช่วยได้ดิเขาบ่อยลง
ที่ทายเปรียบ
เด้เองจะลงไปทำอะไร
แหเดียวคนเดียวนะครับห้ามช่วยกันถอดช่วยกันปลดนะครับ
นั่น
ไปช่วยบ้านมันเนี่ย
บัด
มันเนี่ย
มาพี่ มาพี่มุ้ยพอ บ้านมาพี่ไหน
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดไฟตู้บอกโอนบ้านบอง บองตู้หน่อย
ยังแต่ซื้อไปค่าจอเลย
เธอแจ้ไปไอ้น้อง
มีปลิงครับทางนู้นเจอปลิงนะครับไม่เจอปลาเจอปลิง
ตุ้มเมาอะกีกีเปลี่ยนกีเบ้ เตรียมเจีย หน่อยบ้องบ้านไปนาก็โยกไปนอกให้ ลำไยเชียบด้วยนี่ นุ่มมาเติมเอง
บ้านใบบูนคนเวียเหยนี่หมดเลย
เนี่ยเหรอ
ช่วยบ่เอาเนี่ยจอช่วยกดเอาจอยเอาจอยเลย บัดจอกเต้เอาให้จอกไม่ต้องพูด เขาเองไม่ลง
เฮ้ยกี่ห้าม
พ่อไม่ลงไง
มาไปได้
โดนอีกแล้วครับทางนู้นครับขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าหมานทุกคน
จะไปไหม
ถ้าผู้
ขึ้นเรื่อยๆ
เขาให้ลง โอ้ยไม่ลงเนาะ
มันแค่สิบเก้า
ขนาดมาปักไอ้นั่นเมื่อวานยังให้หลานลงไปบอกว่า
โอ้ รับบอสถือโอ้ บานไรบอสเลี้ยจอเลย
อุ้ยมือตานุบานทมเลย
นะ
นู่แต่เอาคิวคิวนู่ดะแต่ห้อยขนองกระชังแล้วนั่นเดินนั่นน่ะนั่นน่ะงมโตอีกแล้วนั่นน่ะ
นะ
อุ้ยปลานิลตัวใหญ่จนน่ะเป็นกิโล
คุ้มแล้วครับ หนึ่งร้อยบาท
ปันปันปันนินนองไงเนาะ
ฝากกดติดตามนะครับพี่นะครับ
นู่นคือโรซี
นะครับอะไรก็ถ่ายนะครับชำนาญบ่าวไทยบ้านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
โอ้ยแต่จวบจอนู้บ้า
นะครับปลา
ไม่ได้กิน
อืม บ้า
คอนมาเรื่อยๆนะครับ
ยังไงก็ไม่ได้
ใส่กระชัง
ช่วยบอกว่าอนุโลมให้พ่อคนเดียวเนาะ ถ้าพ่อกล้าลงอ่ะ เป็นโรซีเด
เอาเอาเลยตัวซี
เตเกินเด้งบองเด้งเอยเด
ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ